กรณีของนายพีทนะคะซึ่งเขาเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่จู่ๆเขาบอกว่าเขาเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่1 90 ล้านบาทไว้ให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเอาไว้จนโอ้โหโลกออนไลน์ชื่นชมอู้เป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์สุจริตเหลือเกินดีเหลือเกิน
ครับ แล้วหลังจากนั้นฉายาแรกที่เขาได้ก็คือพีท
ค่ะ
แผงแตกเพราะว่า
ขายเกลี้ยงเลย
ลูกค้าแห่มาหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
รุมซื้อ ไปรุมซื้อแล้วก็ชื่นชมด้วยไงว่าโอ้เป็นคนดีเก็บลอตเตอรี่ไว้ให้ลูกค้าไปไปมามาเรื่องเป็นเรื่องโอละพ่อขึ้นมาไม่มีลอตเตอรี่รางวัลที่1ไม่ได้มีคนสั่งไว้เขาต้องการแค่อยากจะเอามีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแค่นั้นสุดท้ายล่าสุดนะคะวันนี้ศาลมีคำพิพากษาตัดสินแล้วถึงจำคุกเลยนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ลงโทษจำคุกจริงด้วยนะฮะไม่ต้องรอลงอาญาเลยนะฮะ
ค่ะ จำคุก2 ปีกับอีก15 วันไม่รอลงอาญาส่วนแฟนสาวของเขาก็ผิดเหมือนกันข้อหาขายสลากเกินราคานะคะเนี่ยเป็นบทเรียนต้องจำกันเลยนะว่า
เป็นอุทาหรณ์เลยใช่ฮะ
อย่าทำอะไรเล่นๆเพราะว่าบางทีเรื่องมันไปไกลกว่าที่คิดนะคะ
ครับ
วันนี้นายพีทนะคะหรือว่านายธนวัฒน์คำแหงพลวัย 36 ปีไปที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครนะคะพร้อมกับว่าที่เรือตรีศักดิ์ชัยมีสมบูรณ์ทนายความส่วนตัวและนางสาวนงลักษณ์โสดาจันทร์แฟนสาวของเขาก็ไปรับฟังคำตัดสินของศาลชั้นต้นค่ะทั้งหมด4ข้อหาด้วยกันนะคะที่โดนแจ้งข้อหาไปศาลก็ขึ้นอ่านคำพิพากษาใช้เวลาสักประมาณ30 นาทีทางทนายความของนายพีทเนี่ยนะคะบอกว่าศาลตัดสินจำคุก3ข้อหาด้วยกันก็คือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาโทษจำคุก1เดือนปรับ 2,000 บาทแต่ว่าในพีทเนี่ยเขาให้การรับสารภาพนะคะศาลลดโทษจำคุกให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก15 วันปรับ 2,000 บาท แล้วก็ยังมีข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมค่ะศาลพิพากษาจำคุกข้อหาใช้เอกสารปลอมจำคุก1ปีแล้วก็ยังมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะศาลจำคุก1ปีรวมเป็นโทษทั้งหมดเนี่ยจำคุก2ปี15วันโดยไม่รอลงอาญาค่ะส่วนอีก1ข้อหาก็คือข้อหาฉ้อโกงประชาชนอันนี้ศาลท่านยกฟ้องไปนะคะ
ส่วนตัวแฟนสาวของนายพีทเนี่ยนะครับคือนางสาวนงลักษณ์ศาลพิพากษาในข้อหาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาลงโทษจำคุก1เดือนปรับ 2,000 บาทแต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษจำคุกให้กึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุก15วันปรับ 2,000 บาทแต่เนื่องจากจำเลยไม่เคยต้องโทษมาก่อนก็ให้รอลงอาญา2ปี นอกจากนั้นทนายความบอกด้วยว่าในส่วนของนายพีทหรือว่านายธนวัฒน์ที่ถูกโทษจำคุกรวม2ปี15วันเนี่ยนะครับทางครอบครัวก็มีการยื่นขอประกันตัวศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการดำเนินการสู้คดีโดยใช้หลักทรัพย์ 400,000 บาทนะครับ
ก็ย้อนคดีกันนิดนึงนะคะหลายคนน่าจะพอจำกันได้หลังๆก็คือเป็นคดีหวยดัง90 ล้านนะคะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่2กันยายนปี 2561 ในพีทเนี่ยนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยได้รับการเรียกขานบอกว่าโอ้โหเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ผู้ซื่อสัตย์เนื่องจากว่าเขาเก็บหวยรางวัลที่1นะคะมูลค่าตั้ง90 ล้านเก็บเอาไว้ให้ลูกค้าที่ถูกในงวดวันที่1กันยายนปี 2561 จนเขาเนี่ยกลายเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ที่โด่งดังแบบโอ้โหชั่วข้ามคืนเลยนะคะทำให้นายพีทเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศก็เลยเป็นที่มาของฉายาพีท แผงแตกนะคะเนื่องจากว่าลอตเตอรี่โอ้โหขายดิบขายดีเกลี้ยงแผงใครก็ไปรอซื้อกับเขานะคะเพราะว่าหวังจะถูกรางวัลด้วยแล้วก็โอ้เป็นคนดีเป็นคนดังใครก็อยากจะอุดหนุนนะคะแต่ว่า หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันต่อมาเรื่องหวย 90 ล้านกับความซื่อสัตย์ของนายพีทเนี่ยกลายเป็นเรื่องโอละพ่อจากฉายาพีท แผงแตกกลายเป็นฉายาใหม่นะคะกลายเป็นพีทลวงโลกไปแล้วเพราะว่าหวยที่ว่ามันไม่มีอยู่จริงไม่มีคนถูกรางวัลจากแผงลอตเตอรี่ของเขาด้วยนะคะก็นี่แหละค่ะเขาก็เคยออกมาแถลงข่าวขอโทษขอโพยกับสิ่งที่ทำไว้ก็บอกไม่คิดว่าเรื่องมันจะไปไกลขนาดนี้แหมยุคนี้สมัยนี้เนาะมันยุคออนไลน์นะ
ครับ
ไปนิดนึงมันก็ส่งต่อกันไปเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
แล้วถ้าเห็นจากข้อหาที่ทำให้พีทโดนลงโทษตัดสินจำคุก2 ปี 15 วันสองข้อหาหลักๆก็คือเรื่องของปลอมแปลงเอกสารกับผิดพรบคอมคือเผยแพร่ข้อมูล
เผยแพร่ใน
ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละฮะเพราะฉะนั้น